นักศึกษานั่งอยู่หน้าจอคอมเพื่อเขียนโค้ดสำหรับฝึกซ้อม นี่คือผู้เข้าแข่งขันการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ สามสิบ หรือว่า WorldSkills Thailand National Compettition สองพันยี่สิบห้า ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือ อี.เทค ส่งเป็นตัวแทนการแข่งขันในครั้งนี้ครับ หนึ่งในตัวแทนนักศึกษาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันบอกว่าหวังว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะเป็นใบเบิกทางและก็ได้ประสบการณ์ใหม่ นอกจากในห้องเรียนก็ยังได้รับการสนับสนุนทุนสนับสนุนในการศึกษาครั้งนี้ด้วยครับ
ก็มีความคาดหวังในกับการแข่งขันครั้งนี้ค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าตัวผมเองก็มีการซ้อมทุ่มเทระยะเวลาที่ผ่านมาให้กับการแข่งขันครั้งนี้ครับ ก็หวังว่าตัวเองจะ ได้รับรางวัลชนะเลิศหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ ถือคิดว่าเป็นประสบการณ์ในการแข่งขันครับไปให้กับตัวเองครับ
ถ้าไปดูการฝึกซ้อมเนี่ยนักศึกษาเขาจะใช้เวลาหลังเลิกเรียนวันละ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ ซึ่งวิทยาลัยก็สนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมด โดยมองบอกว่าเป็นการแข่งขันที่เป็นการเปิดพื้นที่ให้นักศึกษาได้แสดงศักยภาพ แม้ว่าปัจจุบันจะมี เอ ไอ หรือเทคโนโลยีเข้ามา แต่ก็เชื่อว่านักศึกษาเนี่ยน่าจะสามารถนำความรู้ไปต่อยอดด้านการทำงานในอนาคตได้ครับ
เด็ก อี เทค ทุกคนน่ะมีความรู้เรื่อง เอ ไอ แล้วก็เป็นเรื่องของ Prompt Engineer นะครับ และล่าสุดมีการอบรมเรื่อง เอ ไอ Agent ขึ้นมานะครับ ก็คือการ search ข้อมูล ถ้าอาจจะดูเรื่องของ DeepSeek นะครับ บางคนอาจจะรู้เรื่อง เอ ไอ ของ ChatGPT อะไรขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่า BigBot เอ ไอ เป็นค่ายของคนไทย ซึ่งเราคิดว่าเป็นการปูพื้นฐานให้เด็กนักเรียนที่จะทุกคนจะต้องรู้ เพราะนั้นเด็กอาชีวะของเรานะครับจะมีความรู้เรื่อง เอ ไอ ทุกคนออกไปนะครับ แล้วก็สามารถจะไป Search Engine ได้ไปทำอะไรขึ้นมาได้ เพราะนั้นเราจะมาประยุกต์กับทุกรายวิชานะครับทุกแผนกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ปีนี้วิทยาลัย อี เทค ส่งนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน ห้าสิบสี่ คนใน สิบสอง สาขาอาชีพนะครับ เช่น สาขาเทคโนโลยีเว็บ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ สาขาแมคคาทรอนิก สาขาระบบเทคโนโลยีไฟฟ้าภายในอาคาร นอกจากวิทยาลัย อี เทค แล้วก็ยังมีอาชีวศึกษาทั่วประเทศที่จะส่งนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ สามสิบ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ที่ฮอ สิบเอ็ด และ สิบสอง ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี เพื่อเป็นการต่อยอดการเข้าสู่การแข่งขันระดับนานาชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้ง WorldSkills อาเซียนที่ประเทศฟิลิปปินส์ WorldSkills Asia ที่ไต้หวัน และสู่การแข่งขันระดับโลกก็คือ WorldSkills เซี่ยงไฮ้ สองพันยี่สิบหก ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยครับ